สวัสดีครับ พบกับเชฟ ToyTrick นะครับ ก็คลิปนี้นะฮะมีเป็นตัว MGSD Barbatos มาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้จริงๆเนี่ยผมได้มาพร้อมๆกับทุกช่องที่เขารีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้มาช่วงแรกๆเลยนะครับ ได้มาจากร้านกันดั้มสมิธนะฮะ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมากนะ มันมี detail มีหลายๆจุดที่เออถ้าเกิดประกอบต่อดิบแบบนี้รู้สึกว่าเสียดายนะครับ เสียดาย detail ของเขามันมีจุดที่มันน่าทำสีเพิ่มให้มัน detail มันสวยงามอะไรแบบนี้นะครับ ก็อยากจะทำสีนะครับ จนเมื่อมีเวลาพอสมควรในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ คือมีเวลาที่จะพอทำสีไม่รู้ผมจะทำเสร็จหรือเปล่านะนะฮะก็ลองจะลองทำสีดูนะครับ ในส่วนของรีวิวจุดขยับอะไรพวกนี้คงไม่ต้องแล้ว เพราะว่าหลายช่องเขารีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ น่าจะมีหลายสำนักรีวิวไปแล้วนะครับ ยังไงมันดีแน่นอนตัวนี้นะครับ ใครสนใจก็ไปหามาเก็บได้เลยตัวนี้ ถ้าเกิดชอบแบบตัว เอส ดี แล้วก็มีจุดขยับแล้วก็มี detail เยอะๆเนี่ยตัวนี้แนะนำเลยไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวลองทำสีเพิ่มดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับก็แกะชิ้นส่วน part ออกไปก่อนนะครับ ชิ้นส่วน part ต่างๆ part ก่อนเนี่ยผมไม่ได้ประกอบแบบสนิทมากนะครับ สามารถดึงออกมาได้นะครับ ก็จะพยายามไม่ทำสีทั้งตัวนะ เพราะว่ามันจะเสียเวลาเยอะเหมือนกัน ขอแค่ทำสีให้มันมี detail สวยงามมากขึ้นนะครับ ในส่วนของโครงเนี่ยโครงมันสวยมากนะครับ น่าทำสี แล้วก็มีอีกหลายจุดเหมือนกันนะครับ ไอ้เกาะด้านนอกเนี่ยจริงๆก็น่าทำนะ แต่ว่ามันจะเสียเวลาเยอะนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่ามันสามารถทำตรงไหนอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ก็ขอแกะชิ้นส่วน part ก่อน การแกะ part เนี่ยนะครับ บางทีถ้าเกิดเราประกอบไว้นานแล้วเนี่ย เราอาจจะลืมนะว่าตรงไหนมันแกะอะไรยังไง ก็ดูคู่มือเอาจะดีกว่านะครับ ดีกว่ามานั่งสุ่มว่าไอ้ตรงไหนมันถอดได้ตรงไหนมันถอดยังไงนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกหักนะฮะ อันนี้ก็ลองถอดหัวไหล่ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองถอดชิ้นส่วนอื่นดูฮะหลังจากที่แกะชิ้นส่วนออกมานะครับ ผมก็จะไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างจานนะครับ แล้วก็จะรอให้ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยแห้งสนิทนะครับ แล้วก็จะมาเตรียมทำสีนะครับ ก็ตัวนี้นะครับด้วยความขี้เกียจแล้วก็มันมีเวลาจำกัดนะครับ ผมก็ไม่ได้ขัดเก็บรอยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ขัดเปิดผิวด้วย ซึ่งจริงๆเนี่ยมันควรจะขัดนะครับตัวชิ้นงานเปิดผิวมันนิดนึงนะครับ มันจะทำให้การยึดเกาะของสีดีขึ้นนะครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็จะมาแบ่งนะครับในส่วนของการพ่นสีโครงในนะครับ แล้วก็จะเป็นการพ่นพวก part เกาะนะครับ การพ่นสีโครงในเนี่ยผมจะไม่ได้แยกชิ้น part นะครับ จะพ่นเป็นชิ้นขาแบบนี้เลยนะฮะ จริงๆมันเป็นวิธีที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ มันเป็นวิธีของคนขี้เกียจนะฮะ คือขี้เกียจจะมาใช้ตัวหนีบเงี้ยตัวคีบแบบคีบทีละชิ้นแล้วก็พ่นอะไรเงี้ย ผมจะขี้เกียจแล้วมันไม่ค่อยมีเวลานะครับ เวลาจำกัดมันมีเวลาแค่สองวันนะฮะ ผมก็เลยพ่นทั้งๆที่เป็นชิ้นแบบนี้เลย มันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ถ้าเกิดเรางอขาหรือว่างอไปเจอส่วนที่มันไม่เจอสีเนี่ย มันก็จะดูไม่สวยแค่นั้นแหละนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าผมคงไม่ได้จัดท่าอะไรเยอะ คือยืนนิ่งๆตั้งโชว์ไว้ ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องข้อพับเท่าไหร่ แต่ว่าในส่วนของ part มือเนี่ยสามารถพ่นได้ทั้งมือเลยนะครับ มันพ่นซอกนิ้วซอกอะไรได้สะดวกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ part ลำตัวก็พอได้จะมีในส่วนของข้อพับแขนแค่นั้นนะครับที่จะไม่เจอสีนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ดูดูเหมือนชิ้นเหล็กชิ้นอะไรดีนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ part ที่เป็นพวก part นี้นะครับ ก็จะเป็นให้พ่นให้มันดูเหมือนเหล็กเหมือนกันนะครับ ผมจะใช้สีต่างกัน ในส่วนของการพ่นสีโครงในเนี่ยผมใช้เป็นสีกระป๋องนะครับ แบบนี้นะครับพ่น ฉีดเข้าไปในกรวย airbrush นะครับแล้วก็พ่นผมใช้เป็นยี่ห้อโกเบนะครับเบอร์เก้าหนึ่งศูนย์นะครับเป็นสีดำเงานะฮะแล้วก็จะตามด้วยแล้วแต่นะผมจะพ่นอยู่สองอันนะครับเป็น Super Silver อันนี้คือสีโครงในนะครับพ่น ให้มันใส่ทินเนอร์ให้มันบางๆลงนิดนึงนะครับให้มันใสๆนิดนึงแล้วก็พ่นแบบปาดๆผมทำคลิปให้ให้ดูไปแล้วนะคลิปก่อนก่อนที่จะลงคลิปนี้นะครับมีอยู่วิธีวิธีพ่นแล้วก็จะมีเป็นใช้เป็นของ อันนี้นะครับเป็น Stardust Iron นะครับพ่นสีเหล็กนะครับพ่นสีดาบอันนี้นะครับคือใช้ตัวนี้พ่นนะครับสีดาบใช้เป็น Stardust Iron ตัวนี้นะฮะในส่วนของ part เกราะนะครับที่เป็นสีขาวเนี่ยจริงๆเนี่ยผมอยากจะพ่นเป็นให้มันเป็นเฉดนะครับเป็นเฉดสีดำแต่ว่าณตอนนี้ผมหาสีสีเป็นสีรองพื้นไม่เจอนะครับ surface เนี่ยนะครับ surface มันจะมีสีดำสีขาวสีเทาตอนนี้ที่ผมมีคือเป็นสีเทาเบอร์พันแปดนะครับก็เลยใช้เป็นสีเทาแล้วพอพ่นด้วยสีเทาเนี่ยเฉดมันก็เลยจะอ่อนมันจะไม่ค่อยเห็นนะครับก็จะดูอย่างเงี้ยไม่รู้จะไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่านะฮะมันจะเห็นเป็นเทาๆตัดอยู่หน่อยนึงนะครับแบบนี้กล้องผมพอเจอสีเทาก็ไม่ค่อยโฟกัสด้วยนี่แบบนี้นะครับมันก็มันอ่อนไปนิดอ่อนไปนิดนึงนะครับสำหรับสีเทาจริงๆถ้าเกิดเป็นพ่นด้วยรองพื้นดำอ่ะมันจะทำให้เฉดชัดกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือพ่นจางไปนิดนึงนะครับสีเฉดมันจางไปนิดนึงแล้วก็จะเป็นในส่วนของสีพวก part เกราะนะครับอย่างสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินนี่ผมชอบมากใช้บ่อยนะครับใช้เป็น Blue Diver นี่นะครับสีน้ำเงินแบบนี้นะฮะใช้เป็น Blue Diver ตัวนี้นะครับเป็นตัวแฟตนะครับตัวสีด้านนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนผมเก็บตอนเนี้ยตอนตอนก่อนที่ผมจะทำสีเนี่ยผมเอาสีไปเก็บข้างนอกนะแล้วมันก็จะเจอความร้อนพอสมควรสีมันพ่นไม่ค่อยออกแล้วไม่รู้เป็นไรน่าเดาว่าน่าจะเจอความร้อนนะครับทำให้เนื้อสีเนี่ยมันพ่นยากนะครับจริงๆมันพ่นดีนะครับสวยมากตัวนี้ถ้าเกิดเป็นสีใหม่ๆน่าจะพ่นดีกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือรู้สึกว่าพ่นไม่ค่อยดีนะฮะจะมีตัวหนึ่งคือสีแดงนะครับสีแดงสดๆเลยนะครับนี่นะฮะเป็นสีแดงด้านเหมือนกันเป็น Red Ghost ตัว ศูนย์ สาม เอฟ นะครับจะเป็นสีเนี่ยจะเป็นสีออกเป็นแบบนี้นะครับเป็นสีแดงที่มันด้านๆหน่อยแต่ว่ามันจะเป็นสีแดงที่มันมีความเข้มนะครับก็สวยดีนะครับใครชอบสีเข้มๆเนี่ยแนะนำเลยเป็นสี Red Ghost นะครับแล้วก็นี่นะครับขาวตัวนี้จริงๆมันเป็นออกเหลืองนะมาเดิมๆผมก็จะใช้เป็นตัว Orange Ghost นะครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ไม่ไม่เป็นแฟลตนะเป็นตัวเป็นสีเงานะครับนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็สีขาวที่ใช้นะครับพ่นนะครับที่มันออกเป็นสีเฉดๆหน่อยนะครับเป็นสีเฉดเฉดเทานะครับแล้วก็ใช้สีขาวผมใช้เป็น Ultra White ตัวนี้นะครับนี่ทีนี้นะครับก็เอาชิ้นส่วนของหุ่นมาประกอบนะครับขั้นตอนนี้พยายามเช็คให้มั่นใจนะครับว่าประกอบชิ้นส่วนถูกต้องนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดประกอบพลาดประกอบผิดเนี่ยเราจะต้องแกะออกมานะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่นะครับการแกะเข้าแกะออกเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดสีถลอกนะครับแล้วมันจะเสียเวลาในการแก้สีกันไปอีกนะครับในการประกอบของตัวนี้นะครับหลังจากทำสีนะผมจะเริ่มประกอบที่ส่วนหัวก่อนนะครับแล้วก็ไปลำตัวไปท่อนแขนหัวไหล่นะครับกระโปรงท่อนขาแล้วก็ดาบนะครับเอ่อตัวนี้ผมสั่งเป็น decal น้ำมาแทนสติกเกอร์เดิมนะครับสติกเกอร์เดิมเนี่ยจริงๆที่แถมมามันก็ติดได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็น มันรู้สึกว่ามันหนาไปมันเป็นขอบอะนะครับเวลาถ่ายรูปมันจะดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวนี้ตอนแรกผมว่าจะไม่ตัดเส้นนะครับกะติด decal แล้วจบเลยนะฮะแต่ว่าพอดูแล้วเนี่ยมันโล่งๆผมก็เลยตัดเส้นเข้าไปนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเส้น detail มันไม่ค่อยลึกเนื่องจากผมไม่ได้ย้ำลายด้วยส่วนหนึ่งนะครับเวลาตัดเส้นเนี่ยร่องมันจะมีมาบางจุดบางจุดมันก็จะจะแบบร่องมันจะแบบหายไปเลยนะครับเนื่องด้วยสีด้วยส่วนหนึ่งสีมันไปอุดร่องนะครับจริงๆเนี่ยก่อนจะทำสีควรจะย้ำลายนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่ผมรีบผมก็เลยไม่ได้ย้ำลายนะครับมันก็เลยร่องมันก็เลยตื้นในบางจุดบางจุดเนี่ยจะแบบตัดเส้นมาดีๆร่องจะหายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่ค่อยสวยนะครับอันนี้ก็คือเป็นความที่ขี้เกียจนะครับมันก็จะเป็นผลเสียตอนนี้แหละนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับการตัดเส้นเนี่ยจริงๆควรจะตัดตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ detail ต่างๆเนี่ยมันเด่นขึ้นนะครับแล้วก็พอตัดเส้นเสร็จก็มาไล่ติด decal เพิ่มนะครับติดให้มันดูพอดีพอดีอย่าไปติดเยอะนะครับติดเยอะก็ดูรกนะฮะในการประกอบทำสีตัวหุ่นก็เสร็จไปในระดับหนึ่งนะครับยังเหลือแพ็คหลังกับปืนนะครับแล้วก็อาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำนะครับไว้จะทำต่อเมื่อมีโอกาสนะฮะในส่วนของงานประกอบทำสีเนี่ยผมอยากแนะนำว่าควรจะมีเวลาพอสมควรเลยนะครับจากที่ผมทำสีตัวนี้ไปเนี่ยประมาณสองวันนะแล้วผมก็มาเก็บนู่นเก็บนี่อีกประมาณวันหนึ่งนะครับคือมันสามวันเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่พอนะครับที่จะทำงานอะไรแบบนี้ให้มันดูดีนะนะครับจริงๆมันควรจะมีเวลาไม่จำกัดหรือว่าทำแบบชิลๆอ่ะนะครับงานมันจะออกมาดีมากจริงๆมันควรจะขัดผิวนะครับแล้วเก็บรอยเกรดนะครับแล้วก็ย้ำรอยนะครับย้ำ detail เข้าไปด้วยมีดมีดแบบมีดย้ำลายอะไรพวกนี้นะครับให้มันมี detail ลึกกว่านี้นะครับส่วนไหนที่มันมี detail เนี่ยนะครับเราย้ำเข้าไปนะฮะมันจะทำให้เวลาพ่นสีเนี่ย detail มันจะมาครบมาชัดนะครับแล้วก็เวลาตัดเส้นเนี่ยมันจะทำให้ detail มันไม่ขาดอย่างผมที่ทำตัวนี้ตรงเขาเนี่ยผมเห็นชัดเลยว่ามันเกิดจากการที่ผมไม่ไม่ย้ำลายนะครับเขาเนี่ยมันจะมี detail อยู่แล้วผมไม่ได้ย้ำลายนะแล้วพอโดนสีเข้าไปอีกโดนรองพื้นเข้าไปอีกเนี่ยมันตื้นนะครับทำให้ตัดเส้นได้แค่นี้นะครับอันนี้คือจุดที่พลาดเลยนะครับถือว่าพลาดตัดสินใจผิดจริงๆนะครับแต่ว่าก็ช่วยไม่ได้ขี้เกียจจะล้างทำสีใหม่ด้วยนะครับก็ปล่อยไปตามนั้นนะครับก็ถือว่าทำให้ทุกคนที่ติดตามช่อง ToyTrick ดูว่าเวลาทำสีงานแบบนี้มันควรจะทำอะไรบ้างอย่าลืมย้ำลายครับย้ำลายสำคัญจริงๆนะครับแล้วก็พวกขัดเก็บรอยขัดเปิดผิวก็สำคัญเหมือนกันนะครับอันนี้คือความผิดพลาดของผมนะครับก็ดูไว้แล้วกันนะครับใครจะทำสีก็เตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะครับอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะแล้วก็ตัวงานเนี่ยจริงๆมันดีมากอยู่แล้วจริงๆนะครับไม่ต้องทำอะไรก็สามารถต่อดิบซื้อสติ๊กเกอร์จีนนะครับ decal น้ำจีนมาติดก็น่าจะหล่อกว่าสติ๊กเกอร์เดิมของเขานะครับอันนี้คืองานที่แนะนำเลยนะครับ MGSD นะครับตัวนี้ควรจะต้องมีนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ